สวัสดีค่ะ วันนี้เกษตรรักโลกลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ มาเยี่ยมแปลงนาของคุณพี่ชื่ออะไรคะ
พี่มนัส
ค่ะ ชื่อนามสกุล
นามสกุลย้อยแสง
ค่ะ พื้นที่นี้อยู่
อำเภอบึงน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราคลอง 19
ค่ะ ของ19พื้นที่ที่ทำนี่กี่ไร่คะ
2 ไร่ค่ะ
2 ไร่นะคะ ข้าวพันธุ์อะไรคะ
ข้าวพันธุ์เบอร์ 20
เบอร์20ตัวนี้นะคะ ข้าวเขาเหลืองแล้ว แล้วเขาใช้ตัวนี้ค่ะโฟทีรุกับอะมิโนโกนะคะ วันนี้ให้พี่นัทนะคะ มาบอกความประทับใจค่ะ ว่าใช้โฟทีแล้วเป็นยังไง
เม็ดโต เม็ดใส
ค่ะ
ต้นแข็ง
ต้นแข็ง
ใบแข็ง
แต่ก่อน
รวงดี
รวงดีรวงใส
รวงใสเม็ดใส ก่อนนี้ข้าวมันเป็นรวงขาวรวงอะไรพอได้ยาตัวนี้แล้วข้าวมันดี รวงแข็งใบแข็งต้นแข็ง แมลงไม่รบกวน
โอเคค่ะ แล้วยืนยันว่าจะใช้ต่อไปไหมคะ
ใช้ต่อไป
ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้เกษตรรักโลกลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ